โอ้โรนัลโด TOTS สับ เราฟาว โมดิตเอาฉกบอลได้เฉย เดี๋ยวก่อน สับ นั่นไงหลง เลนเช็คไม่ทัน ผมว่าโรนัลโดมันเล่นค่อนข้างยากนะ มานี่ ฟึบ เอาเฮ้ย แรดฟอร์ด สวยฮะ ขวาใช่ปะหรือซ้าย ผมว่าน่าจะขวา ถ้าซ้ายป่านนี้ออกไปแล้ว เนี่ย แล้วก็ส่งแทงมาสวยๆให้แรดฟอร์ด ใช้ความแข็งของตัวเองเบียดแย่งได้ แล้วก็ยิงเข้าไป เจ ซินโฮ เฮ้ย มานี่ โค้ดโอ้ เฮ้ยเขามีโค้ดด้วย เห็นว่าออกจากเกมไปแล้วนะ เป็นตัว rare item เลย สับ เอาสวย fake shot อ้าว ได้เตะมุม ขอเปิดสักทีฮะ มีเตา เอ้า ส่งให้ใครวะ ฟิมปง โมดิต ตอก เอา สวยเลยดิ เขาออกปิดมุมได้ทัน แหม่ จริงๆอยากเลี้ยงหลบประตูนะ แต่ความมั่นใจไม่ค่อยมี Stamina ของโฟเดนมันก็ลดไม่เท่าไหร่นะ ถือว่าลดน้อยเลย แดงประมาณไม่ดิผมเห็นมันไม่ค่อยแดงเลยด้วยซ้ำถ้าเราไม่ได้ใช้มันวิ่งอะไรแบบเจาะจง แดงประมาณ80ส่วน <coughs> นั่นไงกูว่าละ ส่วนเหลืองประมาณ70กว่า เหลือประมาณ70ผมว่าละ ว่ามันเอาโรนัลโดมาทำไม โดนแบบนี้ก็หมดสิทธิ์เซฟเดียว เตรียมขึ้นสกอร์ได้เลย เอาประตูขึ้นนำก่อนเฮ้ยเอาประตูตีเสมอก่อน ฟึบ โอ้ย fake shot ไม่โดนอีก เอา มา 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 เดวิด ไลกาด มันแพ้ได้เนี่ยตาเนี่ย สับ มันสับแล้วมันเร็วมากเลยแรดฟอร์ดเนี่ย ใครมันมาบัง ใครมันมาบัง จะมาบังทำไม กูไม่เข้าใจคือมึงจะมาบังทำไม อันนี้ได้ร้อนแรงเลยเนี่ย ร้อนแรงเดอะซีรีส์ ไม่ได้ทำนานแล้วเหมือนกัน ฟาว เอ้าฮะผมฟาว ผมฟาวเหรอ ผมฟาวเหรอ ผมฟาวเหรอผมเพิ่งรู้ผมฟาว เอาจังหวะนี้สกิอูมานี่ พีค แม่งจะโยนเข้ากลางอย่างเดียวเลย ใจคอมันทำด้วยอะไรเนี่ยแม่งจะโยนเข้ากลางอย่างเดียวเลย หลุด ใส่สกอร์เตรียมเลยก็ได้ เนี่ยตัวมันบั๊กจริงๆ ตอนนี้โฟเดนก็ไม่ค่อยมีบทบาททีมสักเท่าไหร่นะเพราะเราไม่ค่อยส่งบอลไปทางโฟเดน สังเกตได้ครับว่าอีซากมันหลอดแดงเร็วมาก ตอนนี้ก็80กว่าๆแล้ว เดี๋ยวดูหลอดโฟเดนเฮ้ยโฟเดนก็แดงแล้ว เอาเฮ้ย ได้นะเนี่ยได้นะเนี่ย แล้วโดนนาทีบาปไง แล้วคุณโดนผมนาทีบาป แล้วนาทีบาปไง มีนอนไม่หลับกันบ้างอะ เจอแบบนี้เอาถึงขั้นออกเลยฮะ อ๋อไม่ออกอ๋อออก โดนไปฮะ เดี๋ยวผมใส่ในร้อนแรงด้วยดีกว่าอันเนี้ย โอเคครับสำหรับคลิปรีวิวเจ้าโฟเดนก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้นะ ก็ โดยรวมๆแล้วใช้ได้เลยฮะ ราคาก็ไม่แรงฮะแค่ 30M เอง ฝีเท้าก็มีความเร็วก็มีฮะ ยิงปั่นโค้งยิงไกลดีหมดปฏิกิริยาความว่องไวใช้ได้ แต่มงเนี่ยอันนี้ก็แบบเขาก็ตัวเล็กอ่ะเขาก็หมุนไม่ค่อยได้ ก็ สำหรับคลิปในวันนี้ก็ต้องไปก่อนละ